คือการที่เรามี ครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอ่ะ มันดีนะทุกคน มันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะ ไม่อยากให้มองว่ามันเป็นสิ่งที่ ผิดปกติหรือแบบ สิ่งนี้จะทำให้ใครเป็นผู้พิเศษได้อะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ หมายความว่า ต่อให้ทุกคน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีครูบาอาจารย์คุ้มครอง ก็ไม่ได้หมายความว่า คุณจะทำสิ่งนั้นสำเร็จ หรือได้สิ่งที่ต้องการไปเสียทุกอย่าง อยากจะ แค่อยากจะบอกว่า ให้ทุกคนแบบ พยายามที่จะแบบ รักดี จะบอกว่าอย่างนี้ก็ได้ พยายามที่จะรักดี เพราะมันมีสิ่ง ต่างๆรอบตัวเรา หรือแม้แต่ภายใน <coughs> หรือแม้แต่ในร่างกายเรา ทั้งภายในและภายนอก มันมีสิ่งยั่วยุ มันมีสิ่ง ต่างๆมากมาย มีพลังงานลบมากมายที่แบบ ฉุดรั้งเราหรือ เบี่ยงเบนเราหรือ นำทางหรือพาเราไปสู่สิ่งที่ไม่ดีหรือหลอกล่อเราทำในสิ่งที่ไม่ดี คือมันมีปัจจัยแวดล้อมเยอะอะ ก็คือแบบว่าก็แค่อยาก จะให้ทุกคนแบบหนักแน่น ในความรักดีของตัวเอง พยายาม รักดีแล้วก็มองไปข้างหน้าให้ได้ พลังงานแย่ๆหรืออะไรแย่ๆมันพยายามที่จะฉุดรั้งเราไว้อยู่แล้วอะ มันมีผิดพลาดกันได้แหละ มันมีผิด มันมีพลาด มันมี ไม่งั้นมันไม่เกิดบทเรียน คนเราต่อให้มันมีทฤษฎีวางไว้อยู่ตรงหน้า มันก็ไม่เชื่อนะบางคนอ่ะ มันต้องเจอกับตัวเอง มันต้องพิสูจน์กับตัวเอง มันต้อง ได้รับบทเรียนด้วยตัวเอง มันถึงจะ เชื่อฟัง ไม่ใช่ว่าแบบว่า มีทฤษฎีวางอยู่ตรงหน้าแล้วแบบใช้งานเก่ง ใช้ เอาง่ายๆมันไม่ได้ผลกับตัวเองอะ คือตัวเอง <laughs> เป็นประเภทแบบว่าถ้าไม่ลองเอง ถ้าไม่ทดลองเอง ถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวเอง หรือ จะไม่มีทางเชื่ออะไรแบบนี้ เรามองว่าทฤษฎีมันคือ มันเหมาะ แล้วก็ มันมีไว้ใช้งานน่ะ มันผ่านการคิดค้นมาจากกลุ่ม ข้างหน้าและคือแบบว่า ข้างหลังก็ ใช้งาน ให้ดีอ่ะ คือแบบกลุ่มใช้ก็กลุ่มใช้ กลุ่มคิดก็กลุ่มคิดอะไรอย่างเงี้ย เรามองว่าแบบ มันแยกเป็นส่วนๆนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะ เอาทฤษฎีมาฟาดฟันคนที่คิดค้นสิ่งใหม่อ่ะ มันก็ เหมือนเป็นตัวถ่วงมากกว่า